รู้ไว้ไม่โง่ EP 62 นะครับ ทำไมเกียร์ธรรมดาถึงเป็นที่นิยมของคนไทยนะครับ ทำไมเกียร์ธรรมดาถึงเป็นที่นิยมของคนไทยนะครับ เพราะว่า รถไถฟอร์ดเนี่ย ถ้าอายุประมาณสัก 15,000 ชั่วโมงเนี่ยผมว่ามันก็ควรที่จะได้รับการ service overhaul ทั้งเรื่องเครื่องยนต์ เรื่องเกียร์นะครับเรื่องเกียร์เรื่องไฮดรอลิกต่างๆนะครับมันจะควรจะได้รับการ overhaul นะครับ อย่างเช่น 15,000 ชั่วโมงเนี่ย เครื่องยนต์ก็ควรที่จะได้รับการ overhaul ลูกสูบแหวนสูบปลอกสูบนะครับ ซึ่งเครื่องยนต์เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรเพราะว่าคนไทยเราก็ทำเป็นประจำอยู่แล้ว แต่เรื่องเกียร์นี่แหละครับเรื่องเกียร์นี่คือปัญหานะครับ เรื่องเกียร์นี่คือปัญหา ชุดลูกเกียร์ ชุดเกียร์ที่มี torque นะครับชุดเกียร์ที่มีแผ่น torque นะครับมันก็มีค่าใช้จ่าย ต่อแผ่นนะครับค่าใช้จ่ายต่อแผ่นของลูก torque นะครับ ค่าใช้จ่ายต่อแผ่นของลูก torque ก็ถ้าเป็นอย่างในรุ่น10นะครับ ชุด torque เต่ากระต่ายนะครับ เปลี่ยนแผ่นสองฝั่งนะครับเปลี่ยนแผ่นสองฝั่งเฉพาะแผ่นลูกคลื่นมันนะครับแผ่นลูกคลื่นมัน แผ่นก็ประมาณ800 บาทแผ่น800 บาทสองฝั่ง10 แผ่น ฝั่งละ5 แผ่นก็รวม 8,000 บาทนะครับนั่นคือ service แผ่น torque นะครับ แต่ในเมื่อคนไทยเราไม่ได้ service รถตามอายุการใช้งานของรถนะครับใช้จนกว่ารถจะไม่วิ่งนะครับรถจะไม่วิ่ง คือแผ่นมันหมดจนหมดสภาพแล้วก็มันก็ไหม้แผ่นไหม้ติดแผ่นเหล็กแผ่นเหล็กโก่งนะครับ มันหมดสภาพของมันคือคราวนี้รถมันก็จะไม่วิ่งวิ่งไม่ได้นะครับ พอรถวิ่งไม่ได้ถึงจะรื้อซ่อมนะครับ พอรื้อซ่อมปุ๊บมันก็ไม่ได้เสียแค่แผ่นลูกคลื่นนะครับมันเสียยันแผ่นเหล็กด้วย นะครับก็บวกแผ่นเหล็กอีกฝั่งละ5เข้าไปนะครับ ก็เป็น 16,000 เฉพาะในซีรีส์10นะครับ ในซีรีส์10คราวนี้ก็จะติว่าซ่อมแพงแล้วนะครับเพราะชุดลูก torque service ใหม่หมดก็ประมาณ 16,000อันนี้พูดถึงในรุ่น10นะครับที่มี torque เต่ากระต่าย ต่อมาถ้าพูดถึงในรุ่น40ที่มีลูก torque อย่างเช่นเกียร์24นะครับ พอเป็นเกียร์24ชุดลูก torque ก็คือจะแพงขึ้นแล้วนะครับชุดแผ่นก็อาจจะอยู่ประมาณสักแผ่นละ 1,200 บาท ต่อแผ่นนะครับ ถ้าเปลี่ยนเฉพาะแผ่นห้องละ50แผ่นก็ 12,000 นะครับ 12,000 คนไทยเราใช้จนแผ่นพัง เหล็กโก่งนะครับต้องเปลี่ยนตัวเหล็กด้วยนะครับก็ปาไป 24,000ไม่ใช่ครับถ้าลูก torque เนี่ยซ่อมเต็มๆเนี่ยประมาณ 40,000 นะครับประมาณ 40,000 ถ้ามันจะแพงกว่านะครับประมาณ 40,000 นะครับคราวนี้ก็จะติว่าแพงแล้วครับเริ่มแพงแล้ว คราวนี้ปัญหาต่อไปอีกรถที่มีลูก torque ก็ต้องใช้ ปั๊มขาวเป็นตัวส่งแรงดันนะครับ ปั๊มขาวเป็นตัวส่งแรงดันนะครับ คราวนี้ก็ต้องมีเรื่องปั๊มขาวอีกนะครับ คราวนี้ก็จะโดนว่าซ่อมแพงแล้วนะครับ ติว่าซ่อมแพงนะครับ คราวนี้พอเป็นรถเกียร์12นะครับ พอเป็นรถเกียร์12ปุ๊บมันไม่มี torque ให้เราต้องซ่อมนะครับ มีแค่แผ่นคลัตช์นะครับ ใช้ไป10,000กว่าชั่วโมงก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ หรือว่า ปั๊มคลัตช์ บนล่างเริ่มรั่วเริ่มซึมเปลี่ยนซิงโครเมตมันก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ คราวนี้มันก็เลยว่าซ่อมถูกกว่านะครับ นี่นะครับเกียร์12จะไม่มีลูก torque นะครับ พอคำว่าซ่อมถูกกว่า ใช้เท่าไหร่ก็ได้จนรถไม่วิ่งนะครับ ใช้จนกว่ารถจะไม่วิ่งไม่เดินนะครับรถจะไม่วิ่งไม่เดินก็คือแผ่นคลัตช์หมด นะครับแผ่นคลัตช์หมดแค่นั้นถึงรถจะไม่วิ่งนะครับ ก็เลยได้รับความนิยมนะครับ คราวนี้ก็ตอบด้วยว่าจริงๆไอ้รถที่มี torque มีอะไรมันดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ แต่ การใช้งานของเรานะครับเราไม่ได้ใช้ service ตามอายุมันครับใช้จนกว่าจะพังถึงซ่อม บางทีพังแล้วก็ไม่ซ่อมด้วยซ้ำนะครับ พังแล้วก็ไม่ซ่อมนะครับฝืนใช้ด้วยซ้ำนะครับ คราวนี้ ก็เลยเป็นไม่รถเกียร์ฟ้าก็ไม่เป็นที่นิยมนะครับก็เลยมานิยมพวกเกียร์12นะครับ นี่ครับ นี่รถเกียร์ธรรมดานะครับ นี่ครับอันจะเป็นรถเกียร์ธรรมดาทั้งหมดนะครับ เกียร์12หมดเลยนะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับ อันนี้ลองดูถ้าท่านที่แบบไม่อยากซ่อมยาก อยากซ่อมง่ายๆก็ลองมาดูได้ครับรถเกียร์12นะครับ